สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคน โอ้พันหนึ่งน่าจะโคราชบุละครับ <laughs> อืมนะครับสามร้อยกิโลสี่ร้อยกิโลเนี่ยครับนะ อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ โอ้ทนทุกข์ทรมานค่ะสิบแปดสิบเก้าปีค่ะอ่าอีฉันโดนเขาหลอกค่ะ อืม เขาบอกว่า เขาเขียนไม่ได้เขาอ่านไม่ออกค่ะ เขามาเขียนบทเพลงวางอยู่ในโต๊ะค่ะ ฉันก็เพิ่งรู้ล่ะค่ะ อยู่กันมาก็เพิ่งรู้ว่าเขาเขียน เขียนได้อ่านออกค่ะ เขาโกหกอีฉันค่ะ โดนหลอกมาโดยตลอดค่ะทำไมเขาเป็นคนแบบนี้คะดูเอาเองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โดนอีกแล้วค่ะ ตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ตายแล้ว <laughs> ทำไมเขาทำกับอีฉันแบบนี้คะ ฉันโดนตลอดค่ะ เขาหลอกลวงฉันค่ะ <laughs> สิบแปดสิบเก้าปีที่ทนทุกข์ทรมานกับเขามาค่ะ โดนหลอกมาตลอดค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ เอฟ ซี ดูเอาเองค่ะ อืม โกหกมาโดยตลอดค่ะ เออ ปันใจให้ให้หญิงคนอื่นค่ะ เออ ตายแล้ว ชีวิตเราทำไมเป็นแบบนี้คะเออ โดนตลอดค่ะ ชีวิตที่น่าสงสารจังเลยค่ะ อืม ชีวิตเรามาโดนแบบนี้ ยังผัวนอกใจอีกค่ะ ตายแล้วค่ะ เออชีวิตของเราทำไมเป็นแบบนี้ ไม่อยากจะร่ำไม่อยากจะรวยเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นผู้นำเอาเฉยเลยค่ะ ฉันโดนหลอกอ่า ฉันโดนหลอกค่ะ ขอเงินแม่แม่ด้วยค่ะอ้าว <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เออแน่นอนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ <coughs> อยู่กันตั้งสิบแปดสิบเก้าปีนี่ไม่รู้จักนิสัยใจคอกันเลยหรือยังไงพี่น้อง เอฟ ซี ทำไมออกมาพูดแบบนี้ <laughs> ตื่นมาก็ได้หัวเลยวะ <laughs> ฉันโดนหลอกค่ะ อืมทำไมถึงทำกับฉันได้ค่ะ ดูเอานะคะ เอฟ ซี นะคะ ดูพฤติกรรมเอาเองนะคะ <laughs> เออ เขาเขียนได้เขาอ่านออกค่ะ นี่ค่ะ เขาเขียนบทเพลงค่ะ ที่วางอยู่ในโต๊ะค่ะ เออทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ได้ค่ะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ อืมเขาอ่านได้ เขาอืม เขาเขียนได้เขาอ่านออกค่ะ <coughs> ดูเอานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ตอนตอนนั้นบอกว่า อ่านไม่ได้ อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ นะ เพราะอะไรครับ เรียกร้องความสงสารหรือยังไง เรียกร้องความเห็นใจ อ่า ว่าเขามาหลอก ว่าเขามาลวง อยู่กันสิบแปดสิบเก้าปี ทนทุกข์ทรมาน เหมือนตกนรก คุณออกมาพูดเพื่ออะไร พูดจะให้ เอฟ ซี สงสาร เรียกร้องความเห็นใจ ถึงอยากจะเลิกกับเขาแบบนี้ใช่ไหม หรือยังไง มันเป็นข้ออ้างหรือเปล่า หรือยังไง บอก อืม เพื่อเป็นข้ออ้างหรือยังไง อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ทำไมกล้าพูดเนาะ มันไม่มีดีเลยใช่ไหม คือยังไง อืม เท่าๆที่เห็นก็มันก็พาทำพาสร้างอยู่นะ ป้าหมดไปเท่าไหร่บอก อ่า มาส่งสติกเกอร์ให้คอยพี่ ป้าม้า เออ มาส่งสติกเกอร์คอยพี่ อืม นี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี ธาตุแท้มันออก สันดานมันออก นะ เพื่อที่จะให้คนอื่นดูไม่ดี อยากให้ตัวเองดูดี นะครับ <coughs> พูดเพื่อจะมาประจานผัวตัวเองแบบนี้ใช่ไหม หรือยังไง ถาม พูดเพื่อ มันออกมาพูดอะไรให้หรือเปล่า มันไม่ได้ออกมาพูดอะไร นะ เออ ทำธุรกรรม เออ ทำธุรกรรม เออ ทำธุรกรรม <coughs> ทำธุรกรรมเรื่องการเงินเรื่องนั่นเรื่องนี่ก็ยังเอามาพูด เรื่องไปเบิกยงเบิกยาก็เอามาพูด เอางานหนักก็เป็นมันได้ไหม ไถไร่ไถสวนไถนา ออกมาพูดทำไม มันไม่มีดีเลยใช่ไหม เออ คิดว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาได้ฟังแล้วเขาจะไม่หัวเราะหรือยังไง ใช่ไหม เออ มันก็เลี้ยงดูอย่างดีนะ เลี้ยงครอบครัวนั่นน่ะ ใช่ไหม ถ้ามาได้จนถึงทุกวันนี้หรอนะ คนอื่นมีบ้านมันก็มีบ้าน คนอื่นมีรถมันก็มีรถ อ้าว จะเอาแบบไหนอีก <coughs> จะเอายังไงอีก พอได้พอมีแล้ว ออกมาพูดแบบนี้ เหมือนอะไรครับ เหมือนไม่มีความจริงใจต่อกันใช่ไหม พอได้พอมีแล้ว มีหน้ามีตาแล้ว อย่าถีบหัวมันส่งแบบนี้ มันก็ไม่ถูก ไม่คิดเห็นความหลังนะ ที่ทนทุกข์ทรมานมาด้วยกันใช่ไหม ที่ขุดหัวเราเกาหัวหญ้ามาด้วยกันน่ะ ทำทุกวิถีทาง เพื่อจะมาใส่ร้ายมันน่ะ หาเรื่องผิดให้มัน <coughs> อ่า ก็ตัวเองเป็น ตัวเองมีความรู้กว่ามันใช่ไหมตัวเองก็ทำใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมทางเงินไปกู้หนี้ยืมสินใช่ไหมมาใช่ไหม เออมันก็ทำงานรอที่บ้านใช่ไหม มันก็ทำงานหนักนะมันไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนั่นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรับจ้างรับบ่ายเพื่อจะหาเงินเข้าครอบครัวใช่ไหมเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย นะครับมันไม่ดีตรงไหน ถ้าเท่าที่กูดูมาเนี่ยมันก็ดีนะ อ่า รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง หาเงินเข้าครอบครัว อยากให้ลูกเมียมีอยู่มีกินเทียบเท่ากับ อ่าชาวบ้านคนอื่นเขา เขาได้บ้านมันก็ได้บ้านเขาได้รถมันก็ได้รถอ่า ที่ที่มึงอยู่ทุกวันนี้มันก็ซื้อใช่ไหมซื้อเก้าหมื่นนั่นนะ ซื้อเก้าหมื่นหรือแสนหนึ่งนั่นนะ ซื้อกับคนข้างบ้านซื้อกับพ่อเขานั่นใช่ไหม อืมมันก็หาเงินมาซื้อ เพื่อมาปลูกบ้านใช่ไหม เพราะไม่มีที่ปลูกบ้าน อ่าของตาก็ไม่มีแล้ว นาตอก็เป็นที่ของผัวเขา ใช่ไหม <coughs> มันก็ยังหาเงินมาซื้อได้นะเพราะอะไรเพื่อจะปลูกบ้าน เพื่อจะมีอนาคตที่ดี แต่วันนี้พอได้พอมีแล้วออกมาพูดแบบนี้ใช่ไหม เออเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์เพราะอะไรคำพูดของคุณนั่นแหละ ดูถูกดูแคลนผัวตัวเอง แต่ความดีมันไม่มีเลยไม่มีหลงเหลืออยู่เลย คุณคิดได้ยังไง มีแต่เรื่องเลวๆมีแต่เรื่องแย่ๆ ใช่ไหม มันก็สู้ มันก็สู้มันก็ทนใช่ไหมเพื่อจะหาเงิน อยากให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ อืมทุกวันนี้มึงออกมาพูดแบบนี้ยิ่งแย่ลง เออ ไม่มีใครหรอกที่จะมาสงสารแบบนี้ <coughs> ใช่ไหม เออที่มันก็ไปซื้อเอานั่นน่ะ ซื้อเอา เพื่อจะมาสร้างบ้านน่ะ เพราะเขาไม่มีที่อยู่ในอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชน มีแต่อยู่ที่นานู่น นะไม่ว่าจะพ่อพระเอกแม่นางเอกเขาก็ซื้อเอา อืมแต่มึงก็ซื้อ ใช่ไหม แต่วันนี้ยังมาหาว่ามันโกหก มันหลอกลวงอีก เพื่ออะไรเพื่อจะให้มันดูไม่ดี อยากให้สังคมมองมาโจมตีมัน อ่ามันทำกับอีฉันแบบนี้ค่ะบอกหรือยังไง อืมอันนี้ถามนะ ในใจคิดยังไงอยู่ ใช่ไหมเพราะคุณพูดเองใช่ไหมไปออกรายกงรายการว่าเขา อ่านไม่ได้เขียนไม่เขียนไม่ได้ คุณก็แย่งมันพูดทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในวันที่เขาไปสอบทรงสอบสวนน่าจะพูดแทนด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ ถ้าเขาไม่แยกนะมันก็พูดแทนหมดนะ ก็ปล่อยโอกาสมันพูดบ้างเพราะว่าอะไรเขาอยากรู้ความรู้สึกของความเป็นพ่อคิดยังไงอยู่ แต่มึงตอบแทนหมด เขาอยากอยากพูดอยู่ว่ามึงไม่ต้องตอบแทนเขาหรอกกูอยากฟังผัวมึงพูด อืม พอตอนนี้ก็ออกมาพูด ยิ่งพูดยิ่งเสีย อืมนะครับ